3 ความจริงสุดช็อก กินน้ำตาลตอนเช้า ลดพุงยากกว่าเดิม 5 เท่า รวมทั้งท่านจะลดน้ำหนักได้ยากกว่าเดิมแม้ท่านจะออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่ง สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 3 ความจริงสุดช็อก กินน้ำตาลตอนเช้า ลดพุงยากกว่าเดิม 5 เท่า ทั้งๆที่ท่านกินเท่ากันน่ะแต่กินตอนเช้าเนี่ยมันจะลดยากกว่าเวลาอื่นแบบสุดๆ แล้วผมบอกเลยว่ามีวิธีแก้ไขด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ผมขออนุญาตให้ท่านกระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียน VIP ของผมคนหนึ่งนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเธอลดน้ำหนักมาตลอด 3 เดือนครับยังบ้าคลั่ง งดอาหารทุกอย่างเต็มที่ตามอินเทอร์เน็ตนะเธอก็ทำตามไปออกกำลังกายอย่างหนักนะฮะแต่พุงไม่ยุบสักทีก็เลยบอกว่าเอ้ยต้องเรียนละต้องเรียนละนะฮะก็มาเจอผมพอได้สอบถามกันผมถามไปคำแรกเลยว่าตอนเช้าอ่ะกินอะไร ที่บอกว่ากินน้อยอ่ะกินน้อยๆอ่ะกินอะไรเธอตอบว่ากินแค่ขนมปังแผ่นเดียวกับกาแฟเย็นโอ้โหจบฮะนี่แหละครับที่มาของปัญหาทั้งหมดแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เธอลดไปแล้ว 20 โลนะครับแบบชิวๆโอเคครับวันนี้ผมจะมาเปิดเผย 3 ความจริงนะครับที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของท่านเกี่ยวกับน้ำตาลในมื้อเช้าไปตลอดกาลครับและถ้าท่านเข้าใจมันจะทำให้ท่านหุ่นดีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตและท่านยังทานอาหารขนมหวานได้อย่างมีความสุขแบบชิวๆเลยความจริงข้อที่1ครับทำไมน้ำตาลตอนเช้าถึงอันตรายที่สุดเพราะเหตุนี้ครับตอนเราตื่นนอนร่างกายเราอยู่ในโหมดเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุดเวลานั้นเนี่ยคือเวลาที่แบบร่างกายของเราเนี่ยใช้เผาผลาญพลังงานฮอร์โมนเผาไขมันเนี่ยกำลังทำงานเต็มที่เลยใน stage นี้ระดับน้ำตาลในเลือดและค่าอินซูลินของเราเนี่ยนิ่งไม่กระชากกระชั้นร่างกายของเรากำลังใช้ไขมันเป็นพลังงานอย่างบ้าคลั่งแล้วเราก็กินน้ำตาลเข้าไปครับปั๊บหลังจากนั้นครับน้ำตาลในเลือดของท่านพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วร่างกายของท่านหลั่งอินซูลินจำนวนมากการเผาผลาญไขมันของท่านหยุดชะงักทันทีและไขมันของท่านถูกเก็บสะสมแทนที่จะถูกเผาผลาญไปเป็นพลังงานจากประสบการณ์ตรงของผมที่ดูแลนักเรียนหลายพันคนนะครับแล้วก็ผู้ป่วยด้วยพบว่าการกินน้ำตาลตอนเช้าทำให้การเผาผลาญไขมันของท่านลดลงเยอะมากๆผมบอกเลยว่ามากกว่า 50% แล้วท่านจะหิวเร็วมากกว่าเดิมอย่างน้อย 2 เท่ารวมทั้งท่านจะลดน้ำหนักได้ยากกว่าเดิมแม้ท่านจะออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งผมให้ไปเลย5 เท่าเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นระวังเลยครับอาหารมื้อแรกของวันสำคัญที่สุดข้อแนะนำคืออาหารมื้อแรกของวันของท่านจะต้องประกอบไปด้วยโปรตีนธรรมชาติอย่างน้อย 30 กรัมถ้าให้ดี 50 กรัม และไขมันดีเติมเข้าไปจนอิ่ม แบบนี้คือสุดยอด แป้งและน้ำตาลงดได้ให้งด นี่แหละสุดยอดมื้อเช้า ที่จะทำให้อินซูลินของท่านนิ่ง ถ้าท่านจะทานนะ มื้อเช้า นี่คือคีย์สำคัญเทคนิคสำคัญนะครับ โอเค ก่อนไปต่อข้อที่ 2 พิมพ์มาก่อน 2 2 2 ความจริงข้อที่ 2 ครับ วงจรอุบาทที่คุณอาจติดอยู่โดยไม่รู้ตัว ผมจะแสดงวงจรอุบาท หรือวงจรที่แบบท่านติดอยู่ในวังวนโดยไม่รู้ตัว ผมมั่นใจว่าคนมากกว่า 90% อยู่ในวงจรนี้ คนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จอ่ะ ส่วนคนที่ลดน้ำหนักสำเร็จแบบชิลๆชิลกิ้วสบายๆเนี่ยเขาออกจากวงจรนี้ไปนานแล้วฮะ มาดูกันว่าท่านอยู่ในวงจรนี้หรือเปล่า ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะ ไม่ใช่ทุกคน 1 7โมงเช้าท่านตื่นมาแล้วก็อาบน้ำล้างหน้า 7โมงเช้าท่านกินขนมปังกับกาแฟหวานๆนะครับ ไม่ว่าจะร้านไหนก็ตาม เช่นคาปูชิโน่ ลาเต้ ใส่นมเต็มๆนะ วิปครีมแน่นๆ น้ำตาลอีกหน่อย หรือบางคนอาจจะน้ำตาลน้อยอ่ะ แต่ในนมที่ใส่เนี่ยมันก็กลายเป็นน้ำตาลแล้ว น้ำตาลของท่านเนี่ยพุ่งขึ้นทันทีครับ ภาวะน้ำตาลในเลือดของท่านจะพุ่งขึ้นทันที ถ้าท่านกินอาหารนี้ เพราะท่านดูอาหารมื้อแรก ขนมปังกับกาแฟหวานๆ แทบไม่มีโปรตีนและไขมันเลยครับ คาร์โบไฮเดรตล้วนๆ น้ำตาลพุ่งทะลุเพดาน 9โมงเช้าท่านจะเริ่มง่วงครับ เพราะอะไร เพราะน้ำตาลมันตกครับ ค่าน้ำตาลในเลือดที่พุ่งขึ้นสูง ที่เกิดจากการกินแป้งและน้ำตาลเนี่ยนะครับ จะตกลงภายใน 2 ชั่วโมง เป็นภาวะที่เราเรียกว่า roller coaster เขาเรียกภาวะน้ำตาลพุ่งแบบรถไฟเหาะท่านก็จะเริ่มง่วง เริ่มอยากกินของหวาน พอ 10 โมงเท่านั้นแหละ ท่านเห็นไหมพวกการประชุมต่างๆเนี่ยเขามีพักเบรก ท่านก็วิ่งออกไปเลย จัดขนมหวานเต็มๆ แล้วก็กาแฟเย็น ชาเย็น โอ้โห วงจรวนซ้ำอย่างนี้ทุก 2 ชั่วโมงครับ พอเที่ยงท่านก็หิวอีก พอเที่ยงหิว บ่าย 2ท่านก็หิวอีก บ่าย 2หิว บ่าย 4 6 โมงเย็น 2 ทุ่ม 4 ทุ่ม ยิ่งนอนดึกเที่ยงคืนก็หิว ดูหนังดึกตี 2หิวอีก นี่แหละครับ วงจรที่คนลดน้ำหนักไม่สำเร็จอยู่ในนี้ สุดท้ายแล้วท่านจะอยู่ในวงจรนี้ทั้งวัน ถ้าท่านเริ่มต้นด้วยมื้อแรกที่มีแป้งและน้ำตาลสูงมากๆ ผลที่ตามมาจากการที่ท่านอยู่ในวงจรนี้ครับ พลังงานของท่านจะขึ้นขึ้นลงลง ก็คืออารมณ์เหวี่ยงวีนอยากจะกัดคนข้างๆอ่ะ ท่านจะหิวตลอดเวลา เหมือนร่างกายเนี่ยทำไมร่างกายฉันหิวอย่างนี้นะครับ อารมณ์ท่านจะแปรปรวน ท่านจะไม่สามารถที่จะอดรนทนกับการที่นั่งรอคอยอาหารนานๆได้เลย เพราะมันหิวอย่างบ้าคลั่ง มันหน้ามืด มันเวียนหัว ท่านจะควบคุมน้ำหนักได้ยาก อย่าไปพูดถึงการลดน้ำหนักเลยครับ เอาแค่ไม่ให้เพิ่มเนี่ยก็บุญแล้วครับ และทุกอย่างมันก็จะพัง พัง และพัง โอเค เพราะนั้นคีย์สำคัญก็คืออาหารมื้อแรกที่ผมสอนไปเมื่อกี้แหละครับ ท่านต้องตัดแป้งตัดน้ำตาลออก นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และต่อไปข้อที่ 3 คือเทคนิคที่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ท่านสามารถทำได้เลยในวันนี้ และจะประสบความสำเร็จแบบมากๆ และตัดวงจรอุบาททิ้งไปได้เลย อยู่ในข้อ 3 นี้ครับ เพราะฉะนั้นท่านห้ามข้ามเด็ดขาด ก่อนไปพิมพ์มาครับ 333 ความจริงข้อที่ 3 คือทางออกนะมันมี และท่านก็สามารถทำได้ในวันนี้เวลานี้และวินาทีนี้เลย จากประสบการณ์การดูแลคนไข้และนักเรียน VIP หลายพันคนของผมเนี่ยมี 2 วิธีครับที่ได้ผลที่สุด ท่านเอาไปทำตามเลยนะ ยังไม่ต้องเรียนไม่จำเป็น วิธีที่ 1 skip breakfast protocol หมายความว่าให้ท่านงดอาหารเช้าข้ามไปเลย skip breakfast นะครับดื่มแต่น้ำเปล่ากาแฟดำหรือพวกชาจีน ชามัทฉะ ชาร้อน ชาอูหลง ที่มันไม่มีน้ำตาล ที่มันไม่กระตุ้นอินซูลิน ที่มันไม่มีความหวาน และเป็นไปได้เริ่มมื้อแรกให้สายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ผมแนะนำว่าสำหรับผู้เริ่มต้น มื้อแรกให้ทาน 10 โมงเช้า และจบคำสุดท้ายที่ 6 โมงเย็น วันหนึ่งคนสุขภาพดีทาน 2 มื้อพอแล้วครับ เอามื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันที่ 10 โมง หรือบางคนกินเที่ยงไปเลยเช้าไม่ต้องกินไม่จำเป็น จริงๆ มนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้กิน 3 มื้อ 5 มื้อนะครับ กิน 2 มื้อเนี่ยก็สุขภาพดีมากๆแล้ว เพราะนั้นเนี่ยแบบนี้แปลว่าท่านทำ IF นะครับ 16/8 แบบชิลๆหรือ 18/6 แบบสบายๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ท่านงดอาหารเช้า หรือ delay อาหารเช้าไปให้มากที่สุด แล้วทานอาหารเย็นให้เร็วที่สุด พระอาทิตย์ตกแล้วหยุดกินเนี่ยนะครับท่านจะเผาผลาญไขมันต่อเนื่องไปอย่างน้อย หลังจากการนอนนะไปอย่างน้อยเนี่ย 16 ชั่วโมงจนถึงท่านทานอาหารมื้อแรกนี่คือการเผาไขมันฟรีๆฮอร์โมนเผาผลาญไขมันของท่านจะทำงานอย่างเต็มที่ ร่างกายท่านจะสดชื่นดีดดึง เซลล์ต่างๆของท่านจะแบบพลังงานมันจะแน่นมากๆ การที่ท่านจะลดน้ำหนักเนี่ยมันง่ายเหมือนผิวปากครับ แบบนี้ฮะและวิธีที่2ครับให้ทำร่วมกับวิธีที่ 1 จะได้ผลเร็วขึ้นแบบสุดๆ ก่อนไปพิมพ์มาครับ 222 นาทีนี้ท่านต้องแชร์แล้วครับ ผมแนะนำว่าให้ท่านแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ท่านรัก เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านแชร์คลิปดีๆ ไปให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้จะตอบแทนท่านอย่างคาดไม่ถึง เชื่อผมครับ อย่าอายที่จะแชร์สิ่งดีๆ ให้เราอายที่เราแชร์สิ่งที่ไม่ดี ดราม่าต่างๆ พวกนั้นครับทำให้คนที่ดูคนที่อ่านจิตใจหม่นหมอง แต่สิ่งดีๆ ที่ทำให้เขาสุขภาพดี ท่านแชร์ไปครับ ให้ลูกให้หลาน ให้พ่อให้แม่ ให้คนที่ท่านรัก แล้วโลกใบนี้จะตอบแทนท่านครับ โอเค วิธีที่ 2 ครับ นั่นก็คือ low carb breakfast protocol คือถ้าต้องกินอาหารเช้าให้กินแบบนี้คือ แป้งต่ำน้ำตาลต่ำแบบสุดๆ ผมแนะนำอาหารแบบนี้ครับ เมนูสูตรอาหารนะครับ ท่านคิดอะไรไม่ออกไข่ 2-3 ฟองรวมไข่แดง ไข่ต้มก็ได้ หรือว่าจะเป็นออมเล็ตก็ได้นะครับ ใส่เนยแท้ซะหน่อย ไข่ดาวได้ไหมได้ น้ำมันน้อยนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันพืชน้อยนิดหนึ่ง เนื้อสัตว์1ฝ่ามือ จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่และเอาตามที่ท่านสะดวกเลย ถั่วสัก1กำมือ อะโวคาโดสักครึ่งลูกก็ได้ ผักใบเขียวสัก 1-2 ทัพพี กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล นี่แหละครับ perfect meal นะครับ ถ้ามื้อเช้าท่านทานอย่างเงี้ย ท่านก็สามารถที่จะควบคุมระดับอินซูลินในเลือดของท่านได้อย่างง่ายๆ บางคนถามคุณหมอคะ แล้วถ้ากินอาหารตามสั่งมีอะไรได้บ้างคะ เกาเหลาเลือดหมูครับ กินน้ำซุปน้อยหน่อย เพราะมักจะใส่ผงชูรสกระตุ้นอินซูลิน ข้าวมันไก่ไม่เอาข้าวครับ แล้วก็น้ำจิ้มจิ้มน้อยหน่อย อย่างนี้ก็พอได้ เห็นไหมครับ หลากหลาย สามารถเลือกทานได้หลากหลายนะครับ เมื่อท่านทำ2วิธีนี้รวมกันผลลัพธ์ที่ได้พุงท่านจะยุบอย่างชัดเจนภายใน 2 สัปดาห์ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนที่ผมดูแลเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ 2 สัปดาห์เนี่ยได้ 2-3 โลแน่นอน 1 เดือนเนี่ย5 กิโลเนี่ยสบายๆ ท่านลองเทคนิคนี้ดูก่อน พลังงานท่านจะคงที่ทั้งวัน ท่านจะไม่หิวโหยระหว่างมื้อ ท่านจะรู้สึกชิวๆว่าถ้าเอ้ย เราลืมกินมื้อเที่ยงหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่ามื้อเย็นเราไม่หิวเลย แต่ว่าร่างกายเรายังมีพลังเหมือนเดิม นั่นแหละ แปลว่าร่างกายของท่านจะเริ่มเผาไขมันที่คั่งค้างอยู่นับแสนกิโลแคลอรี่ในร่างกายของท่านมาใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ตับ ไขมันที่หลอดเลือด ไขมันในช่องท้อง ไขมันที่รอบเอว มันจะดึงออกมาใช้อย่างบ้าคลั่ง ดังนั้นครับ ถ้าท่านพยายามลดน้ำหนักแล้วไม่สำเร็จสักที ไม่ใช่ท่านไม่พยายามครับ ท่านแค่ทำผิด เชื่อผม คนลดน้ำหนักมันพยายามทั้งนั้นแหละ แต่ล้มเลิก เพราะว่าทำผิด พยายามแล้วมันไม่เห็นผล ลองเปลี่ยนมื้อเช้าตามที่ผมแนะนำดูครับ ผมมั่นใจว่าท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน 7 วัน และถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนักสัก 10-20 กิโล แบบไม่ต้องคลำทางเอง ผมขอแนะนำคลาสเรียนต่างๆ ให้ท่านเลือกตามความชอบเลยครับ มันมีเยอะมากๆ ที่ผมสอนเอาไว้นักเรียนเป็นพัน แล้วเขาประสบความสำเร็จกันมากมายอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้ รวมทั้งมีผมคอยดูแลตอบคำถามให้ทุกวันแบบนี้แบบเข้มข้นแบบนี้แบบที่ท่านเห็น บอกเลยครับว่าเทคนิคมีมากมายให้เลือก คลาสเรียนมีมากมายให้เลือก เลือกที่ท่านชอบ ถึงจุดหมายได้ชิวๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Healthy Ketogenic Diet นะครับ เปลี่ยนร่างกายให้เผาผลาญไขมัน 24 ชั่วโมง สุขภาพดีกันแบบสุดๆ กินแบบง่ายสบายไม่ toxic หรือว่าจะเป็น Healthy IF Master Class ทั้งหุ่นดีทั้งลดน้ำหนักได้ ทั้งยืดอายุ ทั้งย้อนวัย หรือจะเป็น Metabolic Flexibility อยากจะหายจากโรคประจำตัว อยากจะหุ่นดี อยากจะเลิกยาเบาหวาน อยากจะเลิกยาความดัน อยากจะเลิกยาไขมัน คลาสนี้ก็เหมาะสุดๆ และมีผมช่วยดูแลนะครับ ตลอดจนกว่าท่านจะดีขึ้น จะ happy ท่านสามารถสอบถามผมได้ตลอดทุกวันในกลุ่มพิเศษกลุ่ม VIP ของเรานั่นเอง และถ้าท่านสนใจท่านสามารถ add ไลน์ไปที่ Line @Dr. Top Store ครับ เพื่อไปลุยกับเพื่อนๆหลายพันคน หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อท่านแชร์สิ่งดีๆให้โลกใบนี้ โลกใบนี้จะคืนสิ่งดีๆ กลับมาให้ท่านแน่นอนครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปครับ 3 ความจริงสุดช็อก กินน้ำตาลตอนเช้าลดพุงยากกว่าเดิม 5 เท่า เอาว่าถ้าท่านเปลี่ยนเวลากินน่ะท่านจะลดง่ายขึ้น แต่ผมมีเทคนิคที่ลึกล้ำกว่านั้นแล้วได้ผลกว่านั้นแบบสุดๆ ที่กำลังจะบอกในคลิปนี้ โอเคครับ ไปลุยกันนะครับ ความจริงข้อที่ 1 คือทำไมน้ำตาลตอนเช้าถึงอันตรายที่สุด เพราะตอนเช้าร่างกายเราอยู่ในโหมดเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุด แต่เมื่อท่านกินน้ำตาล น้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้น ร่างกายจะหลั่งอินซูลินจำนวนมาก การเผาผลาญไขมันจะหยุดชะงักทันที ไขมันจะถูกเก็บสะสมแทนที่จะถูกเผาผลาญ ดังนั้นไขมันท่านจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ผลที่ตามมาการเผาผลาญไขมันของท่านจะลดลงมากกว่า 50% ท่านจะหิวเร็วอย่างน้อยเป็น 2 เท่าของปกติ น้ำหนักท่านจะลดยากกว่าเดิม ผมว่าอย่างน้อยๆ 4-5 เท่านะครับ ความจริงข้อที่ 2 ครับ วงจรอุบาทที่ท่านอาจติดอยู่ โดยที่ท่านไม่รู้ตัว ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ 7 โมงเช้าท่านกินมื้อแรกกินขนมปังกับกาแฟหวาน น้ำตาลในเลือดของท่านพุ่งกระฉูด พอ 9 โมงเช้าท่านเริ่มง่วงแล้ว พอน้ำตาลเริ่มตกท่านอยากกินของหวานซ้ำอีกที พอ 10 โมงเวลาพักนะครับ หรือเวลาเบรก ท่านพุ่งออกมากินขนมหวานเพิ่ม แล้วน้ำตาลก็พุ่งขึ้น แล้วก็ตกภายใน 1-2 ชั่วโมงอีกที มันจะวนเวียนอย่างนี้ทั้งวันจนถึงเวลานอนของท่าน ผลกระทบที่ตามมา พลังงานของท่านจะพุ่งขึ้นพุ่งลงนะครับ แบบรถไฟเหาะ ท่านจะหิวตลอดเวลา อารมณ์ท่านจะแปรปรวน และท่านจะไม่สามารถลดน้ำหนักได้เลยในชีวิตนี้แน่นอนนะครับ และมาต่อกันที่ความจริงข้อที่ 3 นั่นคือ ท่านสามารถแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆทันทีด้วย 2 เทคนิคนี้ วิธีที่ 1 คือ skip breakfast protocol คือการงดอาหารเช้า กระโดดข้ามมื้อเช้าไปเลยครับ ไปกินมื้อแรกหลัง 10 โมงนะครับ ถ้าให้ดีเที่ยงไปเลยนะครับ แล้วมื้อเย็นจบก่อน 6 โมงเย็น แบบนี้คือการทำ IF อย่างน้อยได้ 16/8 ในช่วงที่ท่านหิวดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มกาแฟดำเยอะๆ หรือดื่มพวกชาจีน ชาอู่หลง ชาฟูเซียนอย่างนี้ได้ ผลลัพธ์คือท่านจะเผาผลาญไขมันต่อเนื่อง 16 ชั่วโมงเต็ม บวกบวก ฮอร์โมนเผาผลาญไขมันของท่านทำงานเต็มที่ มาต่อที่วิธีที่ 2 ครับ ถ้าท่านทำวิธีที่ 2 ร่วมด้วย มันจะได้ผลเพิ่มขึ้นไปอีก 2-5 เท่าครับ นั่นคือ low carb breakfast คืออาหารมื้อเช้าถ้าท่านจะกิน หรืออาหารมื้อแรกที่ท่านกิน ควรจะเป็นอาหารแป้งต่ำน้ำตาลต่ำ โปรตีนธรรมชาติสูงๆ อย่างน้อย 30-50 กรัม และไขมันดีเติมไปจนท่านมีความสุขครับ ยกตัวอย่างไข่ 2-3 ฟอง รวมไข่แดง เนื้อสัตว์ 1 ฝ่ามือ อะโวคาโดครึ่งลูก ผักใบเขียว 1-2 ทัพพี กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล นี่แหละครับ perfect meal นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้พุงท่านจะยุบภายใน 2 สัปดาห์ ลองดู พลังงานท่านจะคงที่ทั้งวัน ท่านไม่หิวโหยระหว่างมื้อนั่นเองครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ท่านสามารถลดได้ 3-5 กิโลภายใน 1-3 เดือนแน่นอน แต่ถ้าท่านอยากจะลด 10-20 กิโลแบบมีระบบ ผมมีคลาสต่างๆ ให้ท่านเลือกได้ที่ใน LINE @Dr Top Store นะครับ มีนักเรียนเป็นพันคนสำเร็จมาแล้ว และถ้ามีคนสำเร็จแล้ว ท่านก็สำเร็จได้แน่นอน สนใจก็แอดมาที่ LINE @Dr Top Store ครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย